สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ 11 พฤษภาคม 2565 ค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อูซางบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านโนนสมบูรณ์ค่ะ ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่นค่ะ ลูกค้าเป็นสร้างเป็นรุ่นล้อเดี่ยวบ่ดั้มค่ะ คันนี้จะกว้างอยู่ที่1 เมตร 70ค่ะยาวที่ 3 เมตร สูงที่เมตรหนึ่งค่ะ ของอูซางบอยจะเปิดได้3ด้านคือเก่าส่วนราวบนจะถอดได้ค่ะ ของช่างบอยจะรับประกันเพลาและก็รับประกันชัสซีทุกคันค่ะ ลูกค้าเอาไปใส่มีปัญหาสามารถโทรเข้ามาแจ้งปัญหาช่างบอยได้ตลอดเวลาจ้าลูกค้าลูกค้าบ่ต้องห่วงค่ะว่าช่างบอยจะมาดูแลให้ค่ะ หลังการขายของช่างบอยจะบริการเป็นอย่างดีลูกค้าของอู่ช่างบอยหลายๆจะรู้ดีค่ะว่าช่างบอยจะดูแลลูกค้าได้ดีมากค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นด้านนอกสีส้มค่ะ ด้านในเป็นกระบะสีดำส่วนสีของพ่วงอู่ช่างบอยมหาสารคามช่างบอยบ่ได้จำกัดนะคะว่าลูกค้ามักสีใดสามารถเลือกเองได้ค่ะ ของช่างบอยจะมีทุกสีค่ะ สีขายดีสุดก็จะเป็นสีส้มแบบนี้แหละค่ะ ลูกค้าก็อยากให้มันแบบ เหมือนรถไถอะค่ะ ของช่างบอยก็จะประมาณนี้ค่ะหน้าตาของรุ่นบ่ดำค่ะ ลูกค้าจะมักแนวตรงสามารถเลือกเองได้จ้าอันนี้คือจะเป็นเอกลักษณ์ของอู่ช่างบอยช่างบอยก็จะมีเสื่อแถมให้ลูกค้าไปทุกคันคือกันจ้า ส่วนกระทะจะเป็นกระทะไม้ป้ายแดงทุกคันค่ะช่างบอยจะส่วนมากเพลาจะส่วนมากจะใส่เป็นเพลาของบิ๊กเอ็มค่ะเพราะช่างบอยจะมีร้านที่แบบซื้อขายกันประจำเป็นเวลาหลายปีค่ะหลายหลายร้อยเส้นแล้วค่ะตั้งแต่ซื้อขายกันมาเพิ่นก็จะมีเคลมให้ค่ะมีปัญหาค่ะ อาจจะเปิดทางได้แบบนี้ทุกคันค่ะใส่งานง่ายๆคันนี้เป็นรุ่นบ่ดำก็จะค่อนข้างเตี้ยค่ะ ลูกค้าก็โยนมันขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ ราวบนจะถอดได้ค่ะ รุ่นบ่ดำฝาหลังจะเปิดลงด้านล่างแบบนี้ค่ะจะบ่ชนพื้นเด้อค่ะ ส่วนแผ่นปูพื้นค่ะ เป็นแผ่นปูพื้นของอู่ช่างบอยข้อดีก็คือ เวลาที่มันเป็นรอยต่อค่ะช่างจะเลือกยาวลากยาวให้ค่ะ แบบเชื่อมบนเชื่อมล่างค่ะบ่มีหลุดค่ะ ใส่งานได้โดนๆเลยค่ะ ด้านบนสามารถนั่งได้ค่ะแล้วก็วางกระติกน้ำวางของได้ค่ะ เวลาลูกค้า ลากพ่วงเนี่ยไปแบบใส่มันอยู่กลางไฮ่นาค่ะ กล่องเครื่องมือก็มีแถมให้ของช่างบอยเพิ่นจะเฮ็ดมาตั้งแต่แรกๆเลยค่ะ มีหมวกมีบันได ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของอู่ช่างบอยค่ะ ข้อลากจะเป็นแนวตรง เวลาเอามาใส่กับรถไถแบบนี้ค่ะ เวลาเลี้ยวล้อรถไถลูกค้าจะบ่ขัดตรงข้อค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกงานไปเลือกไปใส่จะมีรุ่นดำบ่ดำค่ะล้อคู่ล้อเดียว หรือว่าจะเป็นรุ่นไฮดรอลิกค่ะ ช่างบอยมีขายหาแบบหารุ่นค่ะ หาราคาค่ะ ของอู่ช่างบอยจะเป็นมาตรฐานเหล็กหนาราคาแผ่นปูพื้นก็อย่างหนาถ้าลูกค้าอยากได้หนากว่าที่ช่างบอยให้สามารถเพิ่มได้ค่ะสร้างได้เลยอยากได้เหล็กรางน้ำหนาหาหรือว่าหนากว่าที่ช่างบอยให้ก็สามารถแจ้งช่างได้จ้า